การปลูกพืชแบบเพอร์มาคัลเจอร์ คือการเพาะปลูกพืชอย่างยั่งยืน บางท่านอาจจะยังสงสัยและยังไม่รู้จักว่าเพอร์มาคัลเจอร์นำมาใช้ประโยชน์ในด้านการเกษตรแบบยั่งยืนอย่างไร เราจึงออกแบบสร้างสถานที่จำลอง เพื่อเลียนแบบสภาพระบบนิเวศ เพื่อให้เห็นถึงการพึ่งพิงกันของธรรมชาติในสถานที่จำลอง โดยเริ่มต้นจากชั้นหิน ชนิดหินที่เรานำมาใช้นั้น คือหินแม่น้ำ ที่มีลักษณะรูปแบบทางกายภาพของหินแม่น้ำ กลมและมน น้ำจึงไหลผ่านได้ดี และหินกรวดนั้นยังมีสีที่หลากหลาย เพราะว่าความแตกต่างของแร่ธาตุภายในของชนิดหินนั้นๆ เมื่อย่อยสลายแตกออก หรือหลุดออกนั้น ก็จะไปเป็นการปลดปล่อยธาตุอาหารให้กับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ต่อไป ชั้นท่อนไม้ ท่อนไม้ต่างๆในชั้นนี้ เราได้ทำการเรียงไม้ ลักษณะของการจัดเรียงคือ ท่อนไม้ใหญ่จะถูกนำมาลองอยู่ด้านล่าง แล้วค่อยไล่ขนาดมา โดยให้ท่อนเล็กอยู่ด้านบนสุด ด้วยการจัดเรียงไม้แบบนี้ เพราะว่าไม้ขอนใหญ่จะย่อยสลายช้ากว่า จึงไว้ด้านล่าง สาเหตุที่เราใช้ไม้อยู่ในชั้นนี้ เพราะว่าเมื่อต้นไม้มีการเจริญเติบโตและหยั่งรากลึกลงมาถึงชั้นนี้ จะสามารถเป็นอาหารให้กับพืชได้ จึงทำให้การเจริญเติบโตของพืชเป็นไปอย่างสมบูรณ์ และไม้นั้นลักษณะทางกายภาพของไม้เป็นคาร์บอนให้พลังงาน จึงทำให้เกิดการถ่ายเทพลังงานได้ดี และไม้นั้นเป็นอาหารของจุลินทรีย์และสิ่งมีชีวิตเล็ก ไบโอชา ไบโอชานั้นจะมีลักษณะที่ดีคือมีรูพรุน เมื่อมีรูพรุนมากจึงทำให้เกิดปฏิกิริยา specific surface คือการมีรูพรุนมากๆทำให้วัตถุมีแรงดูด หรือแรงตึงผิวมาก ทำให้ไบโอชานั้นมีน้ำหนักเบา และมีรูพรุน จึงทำให้ไบโอชาเป็นแหล่งอาศัยของจุลินทรีย์ น้ำ อากาศ และยังช่วยในการควบคุมความชื้น และตัวไบโอชา มีลักษณะเป็นด่างจึงช่วยลดความเป็นกรดของดิน ดินปลูกจะเป็นชั้นที่เราจะนำดินมาผ่านการปรุง เพื่อให้ดินนั้นเหมาะสมกับการปลูกพืช คือให้ดินร่วนซุย โดยเราจะเอาดินมาผสมกับขี้วัวและรำละเอียด คลุกเคล้าให้เข้ากัน ชั้นนี้จะมีความหนาอยู่ที่ 50 เซนติเมตร ที่ให้หนาขนาดนี้เพราะว่าเป็นระยะที่เหมาะสำหรับรากพืช จะทำให้หยั่งรากชอนไชได้ดี จากระบบที่เราจำลองเลียนแบบลักษณะเหมือนน้ำใต้ดิน จากระบบน้ำไหลเวียนแบบธรรมชาติ ความชื้นจะถูกส่งผ่านทางด้านล่าง และกักเก็บความชื้นไว้ในโครงสร้างดิน จึงทำให้ระบบนิเวศของการดำรงชีวิตของต้นไม้ครบองค์ประกอบทั้ง 8 ข้อ 1. ดิน 2. น้ำ 3. ลม 4. แสงแดด 5. อุณหภูมิ 6. จุลินทรีย์ 7. ประจุไฟฟ้า และ 8. แร่ธาตุ แบบจำลองนี้จึงส่งผลให้พืชหรือสรรพสิ่งต่างๆ สามารถเกิดปฏิสัมพันธ์พึ่งพิงกัน เป็นระบบที่คล้ายคลึงระบบนิเวศของธรรมชาติ เราจึงจำลองสถานที่นี้ขึ้นมา เพื่อให้เกิดการสังเกตและเรียนรู้ให้เข้าใจในวิถีชีวิตของพืชที่อยู่พึ่งพิงกันในระบบที่เราสร้างมานี้ เพื่อให้ผู้ชมมาเยี่ยมศึกษา เห็นภาพจริงให้เข้าใจ เมื่อได้เข้าใจแล้ว ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการออกแบบ หรือใช้ในการพัฒนาพื้นที่การเกษตรของทุกๆท่านได้ สุดท้ายนี้ก็หวังว่าสิ่งที่เราได้จำลองระบบนิเวศทางธรรมชาติของการพึ่งพิงกัน และการดำรงอยู่ของสิ่งต่างๆ เพื่อให้เกิดปัญญาเข้าถึงความเข้าใจของธรรมชาติ และการทำเกษตรแบบยั่งยืนนั้น ก็คือ เพอร์มาคัลเจอร์